ครับมาให้มาชมอีก มุมหนึ่งนะครับ ข้าวที่หว่านแห้งนะครับ ตรงนี้นะครับหว่านแห้ง ไถหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งปั่นหนึ่งครั้ง แล้วก็หว่านแล้วก็กบอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับนี่นี่คือข้าว เกิดทุกเม็ดนะครับ แปลงนี้ น้ำไม่ไม่ถึงบางจุดนะครับ ตรงที่มัน มันสูงนะครับ ตรงที่มันไม่มีต้นข้าวนะ ตรงนั้นก็คือ น้ำไม่น้ำไม่มาถึงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ น้ำน้ำไม่ขึ้นมาถึง เพราะมันสูงเหลือเกินตรงนี้นะครับ นาไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรียบน้ำทั่วถึง ทุก ตารางนิ้ว ก็จะเกิดทุกเม็ดนะครับ ลองทำดูนะครับทำง่ายๆครับ ข้าวนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย สามครั้งแล้วนะครับ แต่ปุ๋ยยังไม่หมดสามถุงนะครับ ทยอยใส่ไปนะครับ จะได้ประหยัดแต่เราจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับ ยังเหลือปุ๋ยอยู่ ถุง กว่าๆนั่นแหละครับ เกือบสองถุงนะครับ ไม่ถึง ใส่ไปครึ่งหนึ่งครับ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ซื้อมาสามสามถุงเองครับสิบ ปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สองกระสอบ และปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าอีกหนึ่งกระสอบนะครับ รอดูผลผลิตนะครับว่าจะได้ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ทำนาอยู่ประมาณ เจ็ดแปดไร่นะครับ ตรงนี้เจ็ดไร่กว่าๆนะครับของ นาหวานแห้ง นาส่วนนาหวานตมนั้นก็เกือบถึงไร่นะครับ ลองดูนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ